ทุ่มสั้นๆมาเจอบีบหนักแล้วก็เสียบอลครับให้กับทางเทศบาลหนึ่งตัดมาเข้ากลางมีจังหวะยิงลูกนี้ก็เป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับ หมายเลขสิบสามครับวริธรบุตเตครับยิงประตูขึ้นนำให้เทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกษสุวรรณขึ้นนำไปก่อนครับ
เรียกได้ว่ามาแต่เช้าเลยค่ะวันนี้
ครับ
ประตูแรกของรอบที่สองค่ะ
จ่ายบอลสั้นๆมาจังหวะนี้บุริมนาถบุริมนาถพาบอลขึ้นมาแล้วมองข้างในแล้วลองยิงลูกนี้
โอ้โห
สองศูนย์ ไปเลยครับ วริธรบุตเตอีกแล้วครับโอ้โหประตูที่สองของเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกษสุวรรณไม่พอครับเป็นประตูที่สองของตัวเองด้วยครับ
เปิดมาไม่ให้ได้พักเลยค่ะสำหรับลูกนี้ค่ะของเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกษสุวรรณค่ะ
กลางสนามครับบอลอยู่ที่วริธรผ่านไปหนึ่งไม่ผ่านด่านสองครับแต่บอลยังกลิ้งมาหาวริธรย้อนคืนกลับมาใหม่ เปิดมาลูกนี้เกียรติศักดิ์แล้วโอ้โห
โอ้โห
สามศูนย์ไปเลยครับ
ยังไงดีคะเนี่ย
โอ้ โอ้ทำท่าจะยิงครับ
โอ้โห
แล้วสุดท้ายเนี่ยดูครับ
ดูอีกทีค่ะช็อตนี้
โอ้โห
ลูก
ให้มาวริธรโอ้โหแล้วคืนเกียรติศักดิ์สวยครับเกียรติศักดิ์ลองยิงลูกนี้สี่ศูนย์ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห ปลัด
มาครึ่งหลังไม่ได้พักเลยค่ะ มา
โอ้แล้ว
ดูลูกนี้อ่ะ
ยิงเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวด้วยครับ
โอ้โห
เกียรติศักดิ์สวยงามครับ เอาละครับ ให้ด้านขวาจะทำประตูตีตื้นได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้นวมินทร์เก็บบอลได้แทนคุณแทนคุณพลิกแล้วม้วนมาเข้าซ้ายลองยิงเสาแรกแล้วก็ตีคืนได้สำเร็จครับลูกยิงของ
โอ้โห
แทนคุณจันทองครับ
หลังจากที่ใช้เวลาในการ จะตีตื้นขึ้นมาค่ะ